สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FOM SPECIAL ตบมือ วันนี้นะคะโฟมมาทำคอนเทนต์ที่แบบเป็นตัวเองมากที่สุด แล้วก็ชอบมากที่สุด นั่นก็คือคอนเทนต์กินค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะที่โฟมทำคอนเทนต์กินนะ เพราะว่าความใฝ่ฝันคืออยากจะทำคลิปคอนเทนต์กินแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบกินมากๆค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยนี่เลยจัดเมนูนี้มานะคะ เป็นเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะคะทุกคนทำเองกับมือทุกอย่างเลยโดยเฉพาะน้ำจิ้ม ให้ดูค่ะ นี่น้ำจิ้มแบบแซ่บๆเลยนะทุกคน หืม คือกลิ่นแบบแสบจมูกมากอะรู้ถึงความเผ็ดมากๆอะทุกคน ดูดิ แล้วคือวันนี้นะกุ้งแบบ กรอบมากๆ คือแอบชิมไปแล้วอะคือแอบชิมไปแล้วด้วยนะ ดูดิ โห คอนเทนต์โคตรสวรรค์เลยนะ คอนเทนต์กินเนี่ย เออ นี่นะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นเราต้องกินกับ นี่เลยนะคะ กินกับน้ำของเรานะน้ำโอ้โห โห คือกินนิดนึงคือแบบขึ้นสมองเลยอะ นี่ อร่อยมาก จะบอกว่าเผ็ดมากค่ะทุกคน เผ็ดแบบจริงๆ เห็นแบบนี้ โคตรเผ็ดเลยอะพริกมันเผ็ดอะ อร่อยอะ จะบอกเป็นของชอบของโฟมเลยอันนี้ ขาดไม่ได้อะอร่อยมาก เผ็ด เผ็ดจริงๆ อย่าบอกน้ำตาจะไหลแล้วอะ น้ำตาไหลค่ะทุกคน เป็นการกินอาหารที่แบบ เหมือนโดนตบอะ แต่คืออร่อยมากนะ แต่วันนี้คือทำใส่พริกเผ็ดมาก น้ำตาร่วง เห็นไหม น้ำตาร่วง คือจะหมดแล้ว จะบอกให้เห็นโฟมตัวเล็กๆแบบนี้นะ กินหมดนะเขาบอก เรื่องกินนี่ไว้ใจได้เลย ขออนุญาตกินน้ำด้วยนะคะ เพราะว่ามันเผ็ดจริงๆ ไม่คิดว่าพริกจะเผ็ดขนาดนี้นะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้ว เผ็ด หมดค่ะทุกคน หมด หมดแล้ว ดูดิ เรากินจนหมดเลยอะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแรกของโฟมเลยนะคะ ที่โฟมมากินแบบนี้นะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโฟมด้วยนะคะ อยากให้โฟมกินอะไรนะคะ สามารถมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง FOM SPECIAL ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย